สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ มาอัปเดตงานนะครับผมเป็นรถปี 14นะครับคันนี้เป็นของลูกค้าสั่งจอง ทางจังหวัดสุรินทร์นะครับพรุ่งนี้ก็จะเอาไปส่งนะครับผมขอเก็บงานรายละเอียด นิดนึงนะครับผมนะฮะเก็บ รายละเอียดก่อนจะไปส่งนะครับ ลูกค้าใจเย็นนะครับผมพรุ่งนี้ นะครับถ้าไม่เสร็จก็จะเป็นวันต่อไปนะฮะก็ ขออัปเดตนะครับในงานการทำนิดนึงนะครับผม ก็ฝาครอบเครื่องมีบอสร้างรุ่นนี่ นะครับก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับผมขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจัดทรงแต่งสวยมาให้เลยนะครับคันนี้ นะครับทางช่าง ใหญ่เรานะครับผม นี่นะครับสวยนะครับสวยนะฮะโอ้โหเหมือนรถออกป้ายแดงเลยนะครับ สภาพสวยมากนะครับผมขอบคุณ FC ที่ไว้วางใจนะครับตัดทางเพจ จักรินรถปลดป้ายนะครับผมหรือแท็กซี่ปลดป้ายนั่นเองนะครับ หลายๆท่านเคยโทรมานะครับเยอะแยะมากเลยนะครับขอบคุณ อย่างยิ่งนะครับผู้อุปการะนะครับผม ก็นี่บอกสร้างนิ้วให้มาแต่เสาเด้อเหมือน มาแต่เสาเนี่ยนิดนึงนะครับ มาแต่เสาเด้อมา แต่เสาเด้อมาเร็ว ก็ต้องรีบส่งเขา มาแต่เสา ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับผมให้การอุปการะนะครับ กับจักรินรถปลดป้ายนะฮะ นี่นะครับถึงบ้านเรียบร้อยนะครับเป็นงานอัปเดตนะครับผมนะฮะหลายๆท่านก็ อยากชมนะครับผม ว่ารถออกมาคันนี้เราแยกสเกิร์ตให้แยกพ่นให้เลยนะครับผมเป็นไม่ว่าจะเป็น ข้างหน้าข้างหลังนะครับบอกช่างเนี่ยเขาแยกให้เลยนะครับเพื่อเกิดไปชนนั่นไปนี่ก็จะได้ไม่ต้อง มาต้องเก็บสีเพิ่มนะฮะคือถ้าแตกก็ยกทิ้งเข้าป่าเลยนะครับตัวนี้เราแยกให้แล้วเราทำแบบแยกนะฮะ นะครับ ดูคลิปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะดูคลิปโฆษณาให้จบด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ของทาง ผมนะครับผมก็บรรยากาศนะฮะตอนนี้โอ้โหฝนมานะฮะทุกรอบทิศทางเลยนะครับผม ไม่ได้หารถเลยนะครับช่วงนี้นะนี่ดูนะครับผมพี่น้องโอ้โหนะ บรรยากาศเลยนะฮะโอ้โหเต็มหมัดเต็มหมัดเลยนะครับสอง รอบมันมารอบเลยนะฮะช่วงนี้ครับมันมารอบเลย <laughs> ท่วมเลยนะครับผม เมื่อเช้ารถติดเลยฮะติดตรงนี้นะครับผม โอ้โหนู่นด้านนู้นนะครับผมบรรยากาศนะฮะโอ้โห ตามทุ่งเลยนะฮะ ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับผมนะฮะก็ ทำเสร็จแล้วนะครับผมสีบอลเป็นสีที่ทำยากมากนะต้องรอช่างนะฮะคันนี้โอ้ช่างก็ไม่สบายนะครับผม นี่นะครับ โอ้โหนี่นะฮะเบาะภายในที่ทำให้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับผมที่ให้การอุปการะนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ช่างรุนมาทำความสะอาดให้นะครับผม มาครับนิดหนึ่งนะฮะไปรับรถค่ำนิดหนึ่งในวันนี้นะครับผม ล็อกแล้วนะครับ ฝนก็ตกนะเปิดเปรย ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ โอ้โหลมแรงมากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอพักการถ่ายคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณครับ เนี่ยออกเลย ได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้ CNG คันนี้น่าจะถอดแล้วมั้งผมว่า เดี๋ยวดูกัน ผมก็ไม่แน่ใจ เขาถอดหรือไม่ถอดนะ รุ่นนี้โอ้ ยังอยู่นะฮะยังอยู่ <coughs> ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวถามช่างนะครับช่างเขาก่อนนะฮะว่าเขา จะรับรถเลย ไม่จะเสร็จหรือเปล่าพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ CNG จะออกไหมนะเดี๋ยวถามเขาก่อนนะครับผมยังอยู่นะยังอยู่ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมโอ้พรุ่งนี้เอารถเข้าฝั่งนี้ ตรงแต่ต้องเอารถกระบะออกแล้วเอารถฝั่งนี้ไปทำตรงนี้นะครับพรุ่งนี้ ไม่แน่ไม่รู้จะได้ส่งหรือเปล่านะครับพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเช็ครถก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม นะครับ จักรินรถปลดป้ายนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับผมสวัสดีครับ คันนี้ส่งสุรินทร์นะครับผมคันนี้ส่งสุรินทร์นะครับ ผมยังไม่ได้พาดูด้านหน้าเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำความสะอาดกัน นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับผมพรุ่งนี้ ให้ช่างหลุดมาแต่เช้าช่างนิวมาแต่เช้านะครับมาทำ รถนะครับฝนก็ตกมาไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่าจะมีที่ทำหรือเปล่านะฮะนี่เพลินนะครับผม ถ้าเป็นหน้าแล้งโอ้โหสบายมากเลย นะครับ ฝนก็ตั้งเขากันมา เตรียมถล่มทลายนะครับ สำหรับคันนี้เป็นงานของลูกค้าจังหวัดสุรินทร์นะครับผมมามัดจำที่บ้านเลยนะฮะขอบคุณมากครับผม นู่นนะ อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ผมเอาไว้แค่นี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหบรรยากาศฝน รอบทิศทางเลยวันนี้นะครับผม สำหรับคิวต่อไปก็จะเป็นระยองนะครับผมนะฮะคิวระยองนะครับผมอันนี้เป็นงานของลูกค้าจังหวัดสุรินทร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ